แคนดี้พร้อมไหมคะ
อ๋อ
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมนะคะอ่ะเชิญชี้กอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ
กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายคอคนคอระฆัง
ช้าๆลูก
งองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอ ยอหญิงดอชฎาดอมันตาก
ฐอฐาน
ทอฐานทอมันโท
ทอผู้เฒ่า
ทอบนเท้านอเนนดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธง นอหนู บอใบไม้ปอปลา พอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันรอเรือ
ภอสำเภา
พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์รอเรือรอลิง วอแหวนดอชดา
ศอศาลา
สอสารา นัน
สองคืออะไรคะ
ษอฤๅษี
สอฤาษี
สอ
สองเสือ
สอเสือ
หอ
หอหีบ
รอจุฬา
ดอจุฬา ออ่างคณะคู่
อ่าต่อไปมาดูการดูแลสุขภาพ อ่า
แค่ แครอทดื่มน
ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง
ม
ข้อที่หนึ่งค่ะทำอะไรคะ
แครอท ทานแครอท
อะไรแครอท อ๋อทานแครอทอ๋อ อ่ะ ทานผักนะคะอ่ะต่อไปอะไรอีกคะลูก
ดื่มนม
ดื่มนม
อาบน้ำ ใส่แม
อาบน้ำ
ส
สวมใส่แมส อีกลูก
นอน
อ่ะผ่อนให้เพียง พอนะคะ เก่งมากลูกอ่ะทีนี้มีใครที่ยังไม่ได้ท่องไหมเลยอันยายพร้อมไหมลูก ยายอะไรอ่ะพร้อมไหมลูก อ่ะกอไก่ถึงฮอนก
ตั้งนานแล้วนะครับ
อะไรนะครับลูก
เยี่ยมเยี่ยม
ตั้งนานแล้วนะคะ